พี่นาซ่อมผ้าแฟนเพจนะคะ จะเก็บเอวกางเกงจาก 36 นิ้วให้เหลือ 30 นิ้วจะทำยังไงนะคะ เราเช็คดูแล้วก็จะได้ 16 นิ้ว เราต้องหักออกเท่าไหร่จาก 36 ให้เหลือ 15 นะคะ เห็นไหม 18 ให้เหลือ 15 เราต้องหักออกประมาณ 3 นิ้ว 3 นิ้วนี่คือครึ่งหนึ่งของ ตัวกางเกงนะ ถ้ารวมกันก็จะเป็น 6 นิ้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวกางเกงว่าเราจะแก้ตรงไหนได้บ้าง กางเกงจะเป็นทรงแบบว่าด้านหน้าเรียบๆนะคะ มีเกล็ด2เกล็ดกระเป๋าด้านข้าง เสียบที่ตะเข็บก็แก้ด้านข้างไม่ได้ เราก็จะแก้ตรงกลางเป้าหลังแล้วก็ ตรงด้านหน้านะคะ เลาะขอบออกมาให้หมดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บตรงกลางหลังก่อน เนี่ยตรงกลางหลังเราจะเก็บเข้าไปประมาณนิ้วครึ่งนะคะ วัดเข้าไปจากเส้นเดิม เฉพาะข้างบนตีหายลงมาประมาณ เส้นสะโพก ขีดไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆหายไปนะคะ ได้ตำแหน่งแล้วเราก็เย็บเลย เย็บเป้ากางเกงเย็บ2ครั้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้ ไม่ขาดง่ายปล่อยได้ทีนิดนึง เพราะว่า ส่วนเป้าเนี่ยมันจะชอบขาดง่าย เวลาลูกค้าใส่แล้วก้มมันจะยืดหยุ่น เลาะเส้นเดิมออก รีดแบะตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ พอเลาะเสร็จแล้วเราก็ไปรีดแบะตะเข็บให้เรียบร้อย ทำทีละจุด เลาะออกแบบนี้ วัดดูก็จะได้ประมาณ อันนี้ก็จะได้ประมาณนิ้วกว่านะคะ นิ้วกว่า นิ้วครึ่ง เสร็จแล้วเราจะมาเก็บตรงที่ ด้านหน้านะคะ เส้นด้านหน้าที่เขาไม่มีจีบ เราจะทำให้มีจีบ โดยการ วัดอย่างนี้เลยนะคะ คำนวณเอา วัดลงไปประมาณ2นิ้วครึ่ง ห่างออกมาเนี่ยประมาณ3 ประมาณนิ้วครึ่งอะ เย็บออกมาแล้ว กางออกมาก็จะได้ เฉลี่ย2ข้างอะให้ได้ รวมกันแล้วก็เป็น3นิ้วนะคะ 3นิ้วกว่า พอเมื่อกี้เราเย็บตรงกลางหลังไปแล้ว เฉลี่ยรวมกันนะให้ได้6นิ้วทั้งตัวนะคะ พอเราได้เส้นหนึ่งข้างหนึ่งแล้วเราก็วัดจากเส้นกลางหน้ามาเช็คหาอีกข้างหนึ่งแบบนี้ ทำเหมือนกันนะ ขีดชอล์กด้านบน ถ้าเรามองไม่เห็นด้านล่างเราก็ใช้กรรไกรคลิปเอา เนี่ยเขามีกระเป๋ารัด หน้าท้องแบบนี้ เราก็เย็บเกล็ดของเราให้เรียบร้อยก่อน จับไอ้ที่เราขีดหรือว่าที่เราขีดไว้ให้ตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บลงไป เย็บใหญ่นิ้วหนึ่งก็กางออกมาก็จะได้2นิ้วนะคะ เป็น ถ้าเราเย็บความใหญ่1นิ้ววัดดูอันนี้2นิ้วครึ่งแล้วเราก็จะไปทำอีกข้างหนึ่งให้ความลึก2นิ้วครึ่งเท่ากันนะคะ ถ้าเรารู้จุดเราจะทำง่าย ตรงนี้เราก็ที่เราขีดไว้เราก็จับให้รอยขีดตรงกันแล้วเราก็เย็บไป วัดให้ได้2นิ้วครึ่ง ให้เท่าข้างเมื่อกี้นะคะ อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทะแยงมุมลงมาแบบนี้ ไม่ต้องย้ำก็ได้ตัดได้ไว้ยาวๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็เช็คดูว่าได้30หรือยังที่เราเก็บไป ถ้ายังไม่ได้เราก็เก็บเข้าอีกได้ เก็บตรงเกล็ดหน้านี้เลยนะคะ หรือไม่ก็กลางหลัง พอได้30แล้วเราก็ มาจับตรงกระเป๋าเนี่ย พับเข้าไปเลยนะคะ จับพับเข้าไปแบบนี้เลย การที่เราพับแบบนี้เวลาลูกค้าใส่เขาจะได้ยืดหยุ่นได้ ไม่ต้องถูกล็อกไว้ บางทีการล็อกไว้เราคำนวณไม่ถูกก็จะตึงเขานะคะ ตึงหน้าท้อง แล้วก็เย็บ ไว้1ครั้ง ทีนี้เรามาดูเรื่องขอบ ทำตัวกางเกงเสร็จแล้วเราก็มาดูขอบดึงขอบ มาตรงกึ่งกลาง เอวนะคะ แล้วก็ขีดติ๊กไว้แบบนี้ ซ้ายขวาทำเหมือนกัน ดึงตัวกางเกงให้ตึง ดึงขอบให้ตึงนะคะ แล้วก็เช็ค แบบนี้ พอเราติ๊กเสร็จเรามาเช็คดูว่าที่เราเก็บไปเนี่ย6นิ้วไหมนี่ก็6นิ้วแล้วนะคะ เห็นไหม ขอบที่เราต้องเก็บออก เช็คให้ได้เท่าตัวกางเกง แล้วก็มาเปิดขอบออก ขอบนี้เขาก็จะเย็บมาเป็นลักษณะขอบห่อนะ ทำค่อนข้างยากนะคะ ต้องเลาะเยอะ เลาะคิ้วเลาะอะไรก่อนที่จะเปิดเย็บได้ เสร็จแล้วเราก็มาขีดชอล์กให้เราเห็นด้านในเพื่อสะดวกในการเย็บ เนี่ย พอเราขีดชอล์กเสร็จเราก็เปิดขึ้นไปแบบนี้ เราจะไม่เย็บแบบทับลงไปแบบนั้นนะคะ เปิดเคมีออกมาแล้วก็เย็บจับสันทบให้ตรงกัน แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ เดี๋ยวจะสูงต่ำไม่เท่ากัน แล้วเราต้องมาแก้หลายรอบ เสร็จแล้วเราก็เย็บตรงรอยที่เราขีดชอล์กไว้นะคะ ย้ำ อันนี้ต่อกลางหลังเลยนะคะ หาจุดตรงไหนไม่ได้แล้วก็ต้องต่อกลางหลังไปเลย เย็บเสร็จแล้วเราตัดออกก็เผื่อไว้เยอะๆหน่อยเผื่อลูกค้าขยายเอวออกได้ เราก็แบะนะคะ แบะตะเข็บใช้นิ้วกรีดกรีดตรงรอยเย็บ ลองทดสอบดูว่าเราเย็บตรงกันไหม แล้วพับลงมาจะมีชิ้นใดเด้งขึ้นหรือว่าสะดุ้งขึ้นไหมนะคะ พับลงมา ถ้าไม่ถนัดก็ไปรีดให้เรียบร้อย เป็นลักษณะขอบเดิมแบบนี้นะคะ เนี่ย เรามาแก้ปลายเหตุมันก็จะยากหน่อยนะ จากนั้นเราก็จะมาย้ำหูนะคะ หูกางเกงที่เราเลาะออก เราก็ย้ำไว้ตรงจีบที่เราทำขึ้นมาใหม่เลยนะ กางเกงทำงานเกงนักศึกษาจะต้องมีหูนะ เผื่อเขาใส่เข็มขัด แล้วเราก็เอาขอบมาอมใส่เลยนะคะ ขอบที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้มันมองดูเหมือนแป๊บเดียวแต่ทำหลายชั่วโมงอยู่นะ เพื่อนๆ เวลาเย็บไปเราใช้วิธีอมขอบเนี่ยตีนผีมันจะถีบนะคะ ขอบจะริ้ว เราก็ใช้กระดาษแข็งๆมาลองคู่กับตีนผีไปแบบนี้ ตีนผีจะได้ไม่ถีบผ้าแล้วขอบริ้วนะคะ จับให้ตัวกางเกงสอดลงไปอยู่ตรงกลางของขอบ เย็บตีนผีเล็กคู่เล็กนะคะ ขั้นตอนมันจะยุ่งยากตรงที่เราเช็คตัวกางเกงให้ได้เอว30 เสร็จแล้วเรามาเช็คดูว่าเราเย็บตกไหมนะคะ เก็บรายละเอียด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็ย้ำหูได้เลยนะคะ ย้ำหูด้านบน ย้ำเยอะๆ เดี๋ยวเวลาเขาใส่เข็มขัดแล้วหลุด ย้ำเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะว่าเอวกางเกงเราได้30จริงอย่างที่เราบอกไหมนะนี่ก็ได้15นิ้วแล้วรวมทั้งตัวก็เป็น30นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะจากเอว36ให้เหลือ30ค่อนข้างยากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันนะคะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ